ทำอะไรอ่ะ
อัปโหลดรูปผ่านกล้อง
ทำได้ด้วยเหรอ สอนมั่งดิ
ดู Login Cloud System Canon Image Gateway เปิดกล้องไปที่ Set Wi-Fi Logo กรอก Username และ Password เลือก Cloud Authenticate Access Point กดโอเค Confirm Authenticate Code เลือก Web Service ที่เราต้องการอัปโหลด ถ่ายภาพที่เก๋ที่สุด พิมพ์แคปชั่นให้ชิคเข้าไว้ และกด Send Image อัปโหลดให้โลกรู้
โห ถ่ายปุ๊บอัพปั๊บเลยอ่ะ
เจ๋งชะมัด
Canon, delighting you always.